ไอ้นี่ซึ่งนี่ แต่ตรงๆอยู่แน่
เร่งนะให้
ไม่รู้ว่าใหญ่จะฟังกันมาแบบฟังนี้ ถ้าใหญ่ออกมาไม่เอาบ่
นี่เขาเคลียร์ริ่งให้มัดเลยนะ ถึงแนวต้นยางเลย
ทุกวันเนี่ยถึงพวกติดฟังว่าบ่เราก็ให้ใหญ่ นะถึงตอนนู้นเราให้ไอ้นี่เขาลงไฟให้เลยไหม ไม่มีไฟ มา กี่ตัวเดี๋ยวว่าจะแป้ง อ่ะ พงยาไอ้ที่พูดไปหนีออกไปถึงพงยาไม่ได้ นะเราพงยาเลยนะ คอยสื่อแข็งมาที่เจ้าเดี๋ยวก็แลกกัน
คุณเรียนมาเขาตัวคุยกันแล้วทั้งนี้ไว้ว่าคุณได้กระยะจะไปกันประชาอันทีวัดท่าวอนวัน11 โมง
ไปเลยโน่นไป
มันเล่นงาน
นี่ถ้ามันโอเคแล้ว เร็วโซ่ไอ้ขวาเลยไม่ละไม้อ่ะไอ้นี่ โซ่ไอ้ขวาเลยไม่ละไม้
ต้นไม่แล้ว
ตีว่าปิดไว้
กับ
ทางนู้นท้อแล้วนะ
กับต้นไปแล้ว
เอาต่อถอยมันแล้ว เยอะเลยนี่ ทำแบบเยอะเลย นะ
เราว่าเขาที่ ไม่ก็เลยแต่ว่า ตั้ง
เอาเข็มหนึ่งฝั่งขวาเนี่ย เอาเข็มหนึ่งฝั่งขวาพวกยาวรถเลย เนี่ยพวกยาวรถเลย
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นกันตรงนี้
สู้เช็คเลยว่าเท่าไหร่ เช็คเลยมันไอ้นี่ใช้พันนี่นี่ไว้พันนี่เหรอวะ
ครับคุณเล็ก
ทำกันพันนี้เลยไป รับไป นะ โอ้ยถ้าผมไม่ออกผมเลยผมทำไม่เลย นะ
ที่บ้าน
ปล่อยจนมือปล่อยจนมือ นายก นายก นี่ไง ผมอยู่มาเล่มันมีเคสมุดบานเลยอยู่เช่นตีมันเนี่ยผมมีมาขยายไหม ครับผมมาขยายแต่ว่าตอนนี้ผมทำเขตทางก่อนว่าเขตทางหลวง เขตทางหลวงตรงนี้แต่ว่าแม้แต่ว่าผมทำสวนย้อมปลูกต้นไม้ให้ไปก่อนว่าปรับไหมเดี๋ยวปลูกต้นไม้ย้อมไปก่อน
ไม่ว่าแล้ว
นะ
เอาเบอร์นายกให้พี่ค่ะ
นะ ตรงนี้นะ
ตรงนู้นไม่ต้องไปตั้งได้เลย
ไม่
เช็คเล่นกันไปมันเย็นครับ
ให้เป็นนะ ไม่ให้ไปไหวออกแล้วอะไรไปใช้คอยว่าไปเลย เนี่ยผมให้แนวฟุตบาลตัวแนวนี้ ตัดกันไม่เอา โอเคแค่นี้พูดเรื่องนี้จับที่ตรงนู้นครับมันพอดีอยู่แล้วตั้งยาวเลยนะใครออกกันมาได้เป็นแทนแล้วก็ที่เลือก
5 นาทีตัว
ปักง่ายเขาชี้เนี่ยลงไปกันอำเภอมาเลย
เนี่ยผมไปเลยอันเนี้ยโลเลยดินมันรุดติดคนยาล่าดู คนยาล่า
เราฝังล่อไอ้เขาหันหน่อยจะเลยเขาไปขันเดียอำเภอคุณลุงทุกอยู่แล้วเดี๋ยวเขากับเขาระว่างมา ล่อเขาฟองอยู่เลยอ่ะ เขาระว่างมาเลย ออกไปเม็ดเลยก็ที่ทำไม่เลยนี่เลยออกนะที่เราไปทำตรงนั้นนะแบบมันอะไรจะเลยมันเลย แบบออกไปไหน
เอาลงรถเรียบร้อยเอาไปไว้ที่อาตุโก้มั้ง แต่เดี๋ยวไปอยู่ที่เดี๋ยว โอเคไปอยู่ตรงนั้น
ไม่ ลากดูตรงนู้น ลากนู้นไม่ได้ลากนู้นน้ำที่ลงไปจากลากนู้นลงไปกี่ลาก